หัวหน้าวงหมอลำซิ่งผู้ซึ่งสืบสานดนตรีพื้นบ้านไทยไว้อย่างเหนียวแน่นดูลีลาการเป่าแคนของแกซะก่อน
เฮ้ย ไอ้บ้าพิมพ์บ้าเหนื่อยเปล่าเรา
แน่แต่เรื่องมันไม่ง่ายอย่างนี้สิครับเพราะเพื่อนบ้านของแกดันไม่ชอบดนตรีแนวนี้ซะด้วย นี่แหละครับคุณผู้ชมเพื่อนบ้านคู่ปรับแกหัวหน้าวงดนตรีคลาสสิกผู้หลงไหลในเสียงเพลงตะวันตก
ไอ้บ้า นี่เล่นอะไรนักหนานี่ฮะ
ก็เห็นเห็นเล่นได้ทุกอย่าง เออไปไปลูกไป
และลูกสาวคนโตของบ้านหมอลำก็ออกเดินทางไปเมืองนอกเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมไทย
มองอะไรไอ้โสโครก แต่งตัวก็ไม่ดูยุคดูสมัย
ใช่แหมว่าฉันแต่งตัวภาษาอะไรแต่งตัวฤดูกาลไหมเนี่ยฮะ เออ
ตั้งแต่บ้านฉันมาอยู่ที่นี่น่ะมันมีแต่สิ่งอัปมงคล อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเสียงแต่ละเล่นแต่ตะลงตรงเต็งตรงเต็งมันไม่ทันสมัยเหมือนบ้านของฉันเลย
เราต้องนี่สืบสานของไทยให้อยู่ดำรงต่อไปนี่
อันนี้อะไร อันนี้อันนี้อันนี้อันเล็กเนี่ย
อันไหนอ่ะ อันนี้เหรอ
อ่า
แคน
อันเล็กอะไรนะ
แคน
อันกลางอ่ะ
แคน
อันใหญ่อ่ะ
แคน ดู
ดนตรีของเองมันไม่ทันสมัยเป่าไปก็เหนื่อยไปนี่นี่นี่ล้ำบ้านอีกแล้วเนี่ย ล้ำบ้านอีกแล้วเนี่ยเนี่ยนี่ มันล้ำเนี่ย
อ้าวเงาหัวเข้าบ้านเงาหัวนะ
ต่อไปเนี่ยอย่าทรงอย่าเสียงดังเข้าใจเปล่า
แขวนต้นไม้ต้นไม้ เดี๋ยวคืนนี้หลับแล้ว หลังคาบ้าน อ้าว อ้าวไอ้ไอ้ไอ้เบิร์ดไอ้โล ทำอย่างเงี้ยเฮ้ย
เอาขยะ
ฮะ
ทิ้งแล้วเก็บรักษาความสะอาดเอง นี่แล้วไปใส่น้ำกินอีก
ใส่น้ำกินหรือใส่อะไรฮะกลางค่ำกลางคืนมาห้องมาควันขโมงอะไร ฮะ ตีสามตีสี่เดินยิ้มรอบบ้านมึง ทำไม
ไม่ต้องมายุ่งเลยขายได้แล้วกูติดต่อในหน้ามาซื้อแล้วบ้านหลังนี้ไม่อยู่แล้วอยู่ใกล้บ้านเองเนี่ย
มีข่าวที่จะบอก
เรื่องอะไร
กูเนี่ยซื้อภูเขามาลูกแล้วจะมาตั้งนี้กั้นบ้านบ้านเพื่อเห็นกันเลย กูซื้อมาแล้ว ว่าภูเขามาตั้งนี่แล้วไอ้บ้านหลังเขา
ฝากไว้ก่อน
ไม่ใช่ธนาคารไม่รับฝาก เดี๋ยวคืนนี้เกณฑ์ชาวบ้านนะสองตำบลนะมันแต่บ้านมึงบ้านเมืองน้ำท่วม
ทำไงดีน้ำท่วม
ก็เอาบิ๊กแบ็กดิ
มากั้น เรียกมากั้น น่างงงง งงเจอพริกแบ็กไปงงเลย มันก็เป็นอย่างนี้ไงหน้าบ้านมันก็ย้ายหนีหมดแล้ว
ปริยาเนี่ยซื้อเขาหมดแล้ว
ตั้งไหนมาซื้อ
พี่จ้างขายม้า ม้าแข่งที่เขาแข่งกันแล้วม้าม้ากูหมดแหละ
แล้วทำไมเหลือหลังเดียวแล้วทำไม
จนเหลือให้สำนึกว่าเนี่ยของไทยๆมึงสำนึกมั้ง
ไม่สำนึก
เปิดนะ
ไม่สำนึก
หนวกหูซะแล้วเลย มึงเล่นอะไรกูเอาเปล่า
เออาร์เล่นแต่ปืนอ่ะไม่อยู่บ้านเมื่อไหร่นะเผาบ้านทิ้งให้หมดเลย
มึงคิดว่ามึงมีไฟแช็กอันเดียวไง
ฝากไว้ก่อน
เล่นเล่นยากยาว
เก่งแต่ปาก เจอปืนเป็นไง นี่มันปืนนะเนี่ย เอาหนังติ๊กมาสู้กับปืนเหรอ
เออเนี่ย กูเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์ไปซ่อมไหมพวกเนี้ย
ทำไมอ่ะ
น้ำมันเต็มแล้วน้ำมันอ่ะ
กระสุนหมดใช่ไหมเนี่ยกระสุนหมดใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ รอก่อน วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน
เออ
เอาไปเผื่อวันหน้าด้วย
วันไหนก็ได้ทุกเมื่อ
โอเค วันหน้าวันหน้า
เออ
เข้าบ้านไป เข้าบ้านไปเดี๋ยวจริงเดี๋ยวเดี๋ยวมือมันหลุดจริงเดี๋ยวมันหลุดจริงแล้วตาแตกก็ไม่คุ้มไง พันสองพันไม่คุ้มหรอกเฮ้ย
ตาแตกก็ดีมีมีอะไรอำไปเยอะเลยงั้นน่ะ
วันนี้ฉันไม่อยากมีเรื่องเอาเท่านี้พอ
ไปเข้าบ้านไปงั้นน่ะ
เข้าพร้อมกัน ไหว้ละพง เข้าพร้อมกัน
นึกว่าจะแน่นะก็ไม่แน่นี่ว่า
โอ้
มาที่บ้านดนตรีคลาสสิกครับ ก็มีลูกชายอยู่สองคน แต่ก็กลับคลั่งไคล้ในเพลงลูกทุ่งซะอย่างนั้นน่ะ
โอ้ ลุงสวัสดีครับ
เอาดีหนู
สวัสดีครับสวัสดีลุงยังลูกสวัสดียัง น้องน้องน้อง
พ่อกับลูกมันต่างกันจริงๆเองเนี่ยมันมันมันเหมือนพ่อเองเลยเนาะ
ผมเหรอครับ
แตกต่างกันเนาะ
เอ้าผมไม่เหมือนพ่อตรงไหนลุง
แม่จะพูดไป คือเองนั้น ไม่ใช่ลูกมันหรอก หมาคาบเองมาทิ้งหน้าบ้านนี่
ผม มันไม่ใช่พ่อผมหรอ
ไม่ได้พ่อหมาคาบมาทิ้งปั๊บไอ้นั่นเห็นปั๊บคาบเองเข้าบ้านเลย
โอ้ผมนึกตั้งแต่เด็กๆแล้วตอนผมสามขวบอะ
เออ
มาเล่นกับผมแล้วพูดกับผมอะลูกใครวะลูกใครวะ โอ้นึกแล้วเป็นไงเขาก็เลี้ยงผมมาลุง
เออ เขาเรียกเองมาเป็นผู้มีพระคุณ
กดให้หน่อยกดให้หน่อยสักเพลง หมอลำหมอลำดีกว่าหมอลำ
เอาเองร้องเพลงแนวนี้เหรอลูก
ผมถนัดแนวนี้จากพ่อผมดิไปบ้าอะไรของฝรั่งฝรั่งอะลุง
เหรอ
ผมไม่ได้ชอบเลยเนี่ยอ่าเอาเพลงนี้ขอบคุณแฟนเพลงครับ
โอ้
สายตาผมสั้นครับ ขอกราบ ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟน เสียงผมคงไม่รบกวนบ้านลุงนะครับ
ไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไรทำไมถึงหัดซ้อมหัดอะไรทุกวันเลยเหรอ
ครับผม ผมจะไปประกวดครับลุงครับผมหลบเสียงเก่งครับ
เออไอ้หนู่
แค นี้ก็พอทำให้ หัวใจฟื้นจากความรัก ถึงอยู่ในเรือนจำยังทำให้พบน้องได้ เพียงสบตา
ไม่ลูกไม่
ยังนึกถึง ผมเป็นคนชอบร้องหลบเสียงนะครับนี่ถ้าคุณพ่อเห็นไม่ได้นะครับนี่ผมมาแอบร้องกับน้องครับลุงมานั่งคุยกันบ้านผมดีกว่า
เฮ้ย
มาเดี๋ยวผมหาอะไรให้กินมา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาถ้าอยากนั่งคุยมานั่งคุยบ้านลุงนี่ลุงกับพ่อเองไม่ถูกกัน
เอาเหรอ
เออ
แล้วลุงอยู่คนเดียวเหรอเนี่ยนั่ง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 
ก็ลูกสาวสองคนไง
เออ
เออก็นั่งทั้งหมดแล้วโทรนั่งนี่เหรอล่ะนั่นนะ เองจะไปประกวดร้องเพลงไอ้หนูเอ้ย
ประกวดประกวด
ให้ลุงนั่งมั่งลูก ไอ้ไอ้อักขระนะกลับกลายเกลือกกลิ้งกลืนกิน
กุ้มกลิ่ม
อ่ะกลุ่มกลุ่ม
กลุ่ม
ไม่ใช่กลุ่มกลุ่ม
กลุ่ม
เยอะไปอ่ะลองร้องร้องเพลงสอนเพชรต้องเพลงสอนเพชรสอนเพชรลูกอุ้ม
สะกิดทำไมแล้ว
ลูก
ก็พูดกันได้ได้ยินเนี่ยลุง
อ่ะอุ้มลูกน้อยกอยใจ
กอยตา
โอ้ ถ้าตบหัวขนาดนี้อย่าเรียกลุงเลยงั้นนะ
ลุงร้องผิดครับ
อ๋อเหรอ
อุ้มลูกน้อยกอยตา
อุ้มลูกน้อยกอยตา
กอยตา
อุ้มลูกน้อยกอยตาฮ่าฮ่าฮ่า ลอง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 
อุ้มลูกน้อย
อุ้ม
อุ้ม
อย่าไปอย่าไปอุ้มเนี่ย อุ้ม
อุ้ม อุ้มลูกน้อย
อุ้มลูกน้อยอุ้ม
ผมว่าผมไปขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรดีกว่า ขายข้าวมันกบมันไก่ดีกว่าผมผมว่าผมจะน่าจะเจริญกว่าร้องเพลงอะไร
มันเหมือนประชดตัวเองอะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะลุง
ผู้ใหญ่บอกให้กระเถียงนี่แหละ
ไม่ผมผิดอะไรล่ะครับลุง
อุ้มมาอุ้มมาอุ้มมาพูดดิ
ก็ผมก็พูดอุ้มเนี่ย
อุ้ม
ก็อย่างนี้ยังทะเลาะพ่อเนี่ย เออผมผิดอะไรครับเนี่ย
อุ้มเหมือนคำว่าอุ้มไม่ชัดไง
อุ้ม
เนี่ยพูดชัดพูดชัดเอาลองดิ
เออ อุ้ม
อุ้มไหมอะ
ผมจะไปประกวดผมผมให้ลุงให้พรผมหน่อย
เอาเอาให้โชคดีลูกว่า
ครับลุง
คนเราตั้งใจอะไรก็ช่างเถอะ
แล้วอย่าบอกพ่อผมนะลุงนะ